วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะจากรพสตวัดสุนทรนะคะ ก็อยากขอขอบคุณนะคะ ทางบริษัทนำวิวัฒน์นะคะ ที่นำเครื่องออกซิเจน แล้วก็เครื่องวัดอุณหภูมิมาให้ทางอนามัยของเรานะคะ ก็จะนำไปให้เครื่องออกซิเจนนี่ก็คือจะ มีผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านนะคะ อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจน แต่ทางเราก็คือ basic เลยก็ได้มาแค่หนึ่งตัว แต่ว่านี้ก็ยินดีที่ทางบริษัทนำมาบริจาคสนับสนุนให้เราอีกหนึ่งตัวนะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ให้กับผู้ประชาชนที่ติดเตียงหรือว่าต้องการที่จะขอ สนับสนุนจากทางรพสตไปนะคะ แล้วก็ทางอนามัยของเราตอนนี้ที่อยากขอสนับสนุนก็คืออยากได้เป็นเครื่องกระตุกช็อตไฟฟ้าเครื่อง เอ อี ดี ค่ะ เพราะว่าบางทีพื้นฐานเลยก็คือว่าถ้าสมมุติเราเจอผู้ผู้ป่วยที่หมดสติไป ก็ทำการ ซี พี อาร์ เบื้องต้นได้ แต่ว่าอยากจะมีเครื่อง เอ อี ดี ช่วยเพื่อเราระหว่างทางที่เลือกหนึ่งหกเก้ามาอาจจะมีทำตามเครื่อง เอ อี ดี ไป เครื่อง เอ อี ดี มันก็จะมีแบบว่ามีการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะให้ประชาชนช่วยเราด้วย แล้วก็เรา ซี พี อาร์ ไป แล้วก็มีเครื่อง เอ อี ดี ช็อตกระตุกไฟฟ้าเพื่อรอระหว่างที่รถหนึ่งหกเก้ามา ก็จะยินดีมากถ้าเกิดว่ารับสนับสนุนให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่อนามัยวัดสุนทรนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยค่ะ เพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ประมาณ หก เดือนค่ะ ก็ขอบคุณโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยและผู้ยากไร้นะคะ ขอบคุณหลวงพ่อธงชัยด้วยนะคะ ที่แบบมอบ สิ่งดีๆให้กับอนามัยแล้วก็ประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบของวัดสุนทรค่ะ ก็ ในนามของเจ้าหน้าที่นะคะ ก็เป็นแพทย์แผนไทยที่เพิ่งจบมาใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้มาทำงานที่นี่ได้ประมาณ หก เดือนค่ะ ตอนนี้ค่ะทางรพสตก็ยังไม่มีห้องเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็ยังไม่มีอุปกรณ์การ แพทย์แผนไทยต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้อบเตียงหรือว่าหม้อต่างๆค่ะ ยังยังไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้นค่ะ ก็ <laughs> ก็ฝาก ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่ามีท่านใดอยาก สนับสนุนหรือสมทบได้ก็ติดต่อมาได้ค่ะ อนามัยวัดสุนทรค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นเจ้าหน้าที่อนามัยวัดสุนทรนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยค่ะ ก็ขอบคุณโครงการดูแลพระ พระอาพาธทั่วไทยและผู้ยากไร้นะคะ ขอบคุณหลวงพ่อธงชัย และก็บริษัทนำนำวิวัฒน์นะคะ ที่เข้ามาบริจาคของต่างๆ ให้กับอนามัยของเราค่ะ ขอบขอบคุณมากๆค่ะ ก็หนูในนามที่เป็นแพทย์แผนไทยเพิ่งจบมาใหม่นะคะ ทำงานอยู่ที่นี่ได้ประมาณ หก เดือนค่ะ ก็รพสตของเราก็ยังไม่มีห้องแพทย์แผนไทย ยังไม่มีเตียง ยังไม่มีอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ที่จะให้บริการแก่ประชาชน ก็ถ้า ตอนนี้อะค่ะที่เปิดเปิดให้บริการก็หนูก็จะใช้ห้องประชุมที่ใช้ประชุมในทุกๆเดือนค่ะ เป็นห้องนวดแผนไทยไปก่อนชั่วคราวค่ะ เพราะตอนนี้มันยังไม่มีห้อง ก็ตอนนี้เปิดให้บริการก็จะมีแค่นวดนวดประคบแล้วก็มีพอกเข่าค่ะ ก็ก็ถ้าสมมุติว่ามีผู้ใหญ่ท่านไหนผ่านมาเห็นก็ ถ้าสมมติว่ามีอยากอยากสนับสนุนหรือ บริจาคให้กับอนามัยวัดสุนทรนะคะ ก็ยินดีมากๆค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ในนามตัวแทนของผอรสตนะคะดิฉันเป็นตัวแทนของผอนะคะอันนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ได้มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือ พระอาพาธนะคะ เครื่องช่วยหายใจมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยมากค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีอยู่ตัวเดียวเนี่ยใช้ในในบสตแต่ว่าที่ให้มาเนี่ยเราจะได้ให้ผู้ป่วยยืมไปใช้ที่บ้านได้ค่ะ ต้องขอขอบกราบขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกท่านด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ บริบริษัทนามิวัฒน์เมดิคอลคอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่ด้วยช่วยมอบอุปกรณ์ ที่ได้มอบอุปกรณ์ เครื่องช่วยหายใจให้กับผู้ป่วยพระอาพาธค่ะ
ขอบคุณครับ